กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ทางบอสบิ๊กได้โพสต์ถึงลูกแบบนี้ทำเอาทาง FC เขามาส่งกำลังใจบักอย่างล้นหลามเลยพี่น้อง ล่าสุดที่บอสบิ๊กได้โพสต์นั้นเพิ่นกะได้โพสต์คู่กับน้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะเป็นในส่วนของภาพในอดีตนั่นเองพี่น้องเพิ่นบอกว่าเธอคือชีวิตของฉัน ฉันรักเธอสุดหัวใจ วันนี้ถ้ากูพูดอะไรไม่ได้ วันข้างหน้ามึงจะเข้าใจกูดี แล้วก็มีอ่าสติกเกอร์รูปหัวใจพี่น้อง แล้วในส่วนของทางอ่า FC เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้ามาส่งกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจทางบอสบิ๊กกันบักอย่างหลายเลยพี่น้องอ่าบางท่านก็บอกว่าสักมื้อหนึ่งทางน้องๆเขาก็สิรู้เองละคำว่าพ่อยังไงก็คือพ่อ ทางคอมเมนต์บางท่านก็ว่าพ่อก็คือพ่อบ่มีทางเป็นทางอื่นได้ ลูกใหญ่ขึ้นเขาสิเข้าใจเอง เป็นกำลังใจให้พ่อบิ๊กนะคะ บางท่านก็ว่าจงทำในสิ่งที่ถูกต้องเลยลูก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสักวันกรรมสิตามสนองมันอีคนเป็นแม่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าจากประสบการณ์คนใกล้โต ลูกโตขึ้นเขาจะรักพ่อของเขามาก ถึงตอนยังน้อยไม่ได้อยู่กับพ่อ เข้มแข็งหนักแน่นอย่าอ่อนไหวจ้าบอสบิ๊ก บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทุกอย่างมันมีบันทึกไว้ในโซเชียลแล้วบ่ต้องเว้าหยังหลาย สักมื้อหนึ่งลูกๆเขาสิเข้าใจเองว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะจากที่ทางเพจโฮมคูนเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ถึงที่ทางบอสบิ๊กได้โพสต์แคปชั่นดังกล่าวว่าพ่อคิดถึงลูกเสมอ เธอคือชีวิตของฉัน ฉันรักเธอสุดหัวใจ วันนี้ถ้ากูพูดอะไรไม่ได้ วันข้างหน้ามึงจะเข้าใจดี อันนี้เป็นโพสต์ที่ทางเพจโฮมคูนได้โพสต์แล้วก็แชร์ในส่วนของโพสต์ที่บอสบิ๊กได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีทาง FC อีกฝั่งเข้ามาพูดแล้วก็คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า อย่าเฮ็ดให้มีปัญหาเลย ไปก็ได้นี่ไม่ต้องมาโพสต์ประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็ว่าคุณแพรวพราวเขาก็บอกว่ามาเยี่ยมได้ ไม่มีปัญหา แต่ตัวเองจะไปพูดมาก เป็นลูกผู้ชาย คิดบวกบ้างอย่าลบว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอารักขาคือหลายอยู่ อยากไปก็ไปทะแม่ประมาณนี้พี่น้องปาดอีกฝั่งเข้ามาพูดถึงบอสบิ๊กแบบนี้ทันที อีกคอมเมนต์ก็ว่า กูว่าทางที่ดีมึงไปหาเลย กล้าหรือเปล่าพูดตามตรงนะ ทุกวันนี้ไม่มีแม้แต่ลูก ยังไม่กล้าไปหา เพราะทำอะไรไว้เยอะจริงไหมว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า คนเว้ามันก็เว้าง่ายตัวว่าซั่นว่า บางครั้งก็ต้องนึกถึงจิตใจผู้ใหญ่บ้านบ้าง ลูกทั้งคนทำไมจะไม่อยากไปหา ควรดูการกระทำของอีคนเป็นแม่ ไม่ใช่มาโทษพ่อของลูกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีดราม่าถึงเรื่องนี้ทันที บางคอมเมนต์ก็มาตำหนิว่าที่บอสบิ๊กโพสต์นี่ โพสต์ให้ทัวร์ไปลงฝั่งแม่ของลูก บ่จบบ่สิ้นว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้อง ฟาดกันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นกันจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า